สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกบุญแชนแนล วันนี้แอดมินจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง ลิขิตสวรรค์ อาชีพ และการงาน ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ แม่นจนขนลุกค่ะ แต่ก่อนจะไปรับฟังฝากคุณผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะ การงานและอาชีพของผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ความมีพรสวรรค์ติดตัวมา วันนี้บอกบุญแชนแนลจะพาคุณผู้ฟังมาศึกษากันในเรื่องของการทำงานและอาชีพของผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือกันค่ะ เพื่อที่จะให้คุณได้ศึกษาตัวเอง หรือนำไปใช้แนะนำให้กับผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ คุณผู้ฟังคะ ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นผู้ที่มีจิตตานุภาพสูง จากการสะสมบุญบารมี เคยฝึกสมาธิ มีจิตที่ละเอียด คุณสามารถสัมผัส หรือหยั่งรู้จิตใจของผู้อื่นได้ หรือบางคนอาจจะสามารถล่วงรู้ถึงเหตุการณ์ในอนาคตได้อีกด้วยค่ะ อีกทั้งจิตใจประกอบไปด้วยความเมตตากรุณา การทำงานจึงมักจะคิดถึงผู้อื่นก่อนเสมอ บางครั้งยอมเสียสละแม้กระทั่งความสุขของตัวเอง เพื่อผู้อื่นอยู่บ่อยๆ โดยจิตส่วนลึกแล้ว ประกอบด้วยความกล้าหาญ รักความยุติธรรม จึงทำให้คุณนั้นมีภาวะเป็นผู้นำอยู่โดยธรรมชาติ แต่ไม่ใช่ผู้นำที่มาจากการแต่งตั้ง แต่เป็นผู้นำจากจิตวิญญาณของคุณเองค่ะ ดังนั้นในการประกอบอาชีพนั้นสามารถประกอบอาชีพที่ถูกลักษณะและเหมาะสมกับนิสัยใจคอ และจะทำให้คุณสามารถทำงานได้อย่างมีความสุข ตรงกับศักยภาพที่มี และนำความสามารถพิเศษของคุณออกมาใช้ได้ ก็จะก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด มาลองฟังกันดูค่ะว่า ลักษณะคร่าวๆของผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ว่าเป็นผู้ที่ใช้สัญชาตญาณในการรับรู้ มีความเข้าใจถึงผู้คนและสถานการณ์ได้เป็นอย่างดี มีอุดมการณ์ยึดมั่นในหลักศีลธรรม จริยธรรม เป็นคนที่ลึกลับ มีความคิดซับซ้อน มีความคิดสร้างสรรค์ มีจินตนาการที่สูง และยากที่คนทั่วไปจะเข้าหา มีความเป็นผู้นำโดยธรรมชาติ โดยส่วนลึกมีความต้องการทำเพื่อผู้อื่น มีความเห็นอกเห็นใจ และมีความเมตตากรุณาสูง เป็นผู้ที่ทำงานอย่างมีเป้าหมาย มองอนาคตเป็นสำคัญ มีความสามารถในการอ่านจิตผู้อื่นได้ เป็นคนค่อนข้างที่จะปิดกั้นตัวเองในการแสดงออกตัวตนให้ผู้อื่นเห็น เป็นผู้ที่ไม่ชอบยุ่งเกี่ยวรายละเอียดเล็กๆน้อยๆยกเว้นว่ามันจะช่วยส่งเสริมให้วิสัยทัศน์กว้างไกลออกไป เป็นคนที่ชอบศึกษาเล่าเรียนและมีพลังในการเรียนรู้อยู่เสมอ การมีความคิดสร้างสรรค์ มีจินตนาการ และมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล มีความจริงจังในการประกอบอาชีพการงาน มีความรู้สึกและลางสังหรณ์ที่เร็ว และก็สามารถใช้หลักเหตุผล มาประกอบการตัดสินใจได้ค่ะ มีความสามารถในการเข้าใจต่อสิ่งต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับผู้คนและสถานการณ์ได้ดีมาก การมีวิสัยทัศน์จากสัญชาตญาณที่ยอดเยี่ยม มันจะนำไปสู่การเข้าใจและการเรียนรู้ทำให้สามารถเข้าใจอะไรได้อย่างรวดเร็วและลึกซึ้ง ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญของผู้นำในทุกระดับ ดังนั้นจากสิ่งที่กล่าวมาจะเห็นว่าผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เหมาะสมอย่างยิ่งในบทบาทของผู้นำการเป็นที่ปรึกษา แต่ก็สามารถเป็นผู้ตามที่ดีได้ ซึ่งเขาก็พร้อมที่จะสนับสนุนผู้นำอย่างเต็มกำลัง ดังนั้นหากกล่าวโดยรวมแล้ว ลักษณะอาชีพที่เหมาะสมกับผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ จะเป็นลักษณะที่ใช้ความรู้ ความสามารถ มีความคิด อาจมีทักษะเป็นงานสร้างสรรค์ สิ่งใหม่ๆ และก่อเกิดประโยชน์กับผู้อื่น เป็นงานที่ไม่ซ้ำซาก ไม่จำเจไปวันๆ ตัวอย่างอาชีพที่ควรพิจารณา มีดังนี้ค่ะ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ อาจจะมีอาชีพเป็นศิลปิน นักเขียน ผู้ให้คำปรึกษา หรือทนาย ผู้ที่ดูแลเด็ก นักดนตรี ทันตแพทย์ แพทย์ นักออกแบบ อาจารย์นักวิชาการ ช่างภาพ นักคอมพิวเตอร์ นักสังคมสงเคราะห์ นักจิตวิทยา จิตแพทย์ นักการทูต นักพูด หรือวิทยากร นักกิจกรรมบำบัด จิตรกร นักแต่งนวนิยาย นักแต่งกลอน หรือเจ้าของหนังสือ หรือจะเป็นนักแปลภาษา เป็นผู้ผลิตนวัตกรรมใหม่ๆ หรือจะเป็นนักเขียนคำโฆษณา นักเขียนบทละคร นักวิชาการ นักวิทยาศาสตร์ นักออกแบบเกี่ยวกับกราฟิก สาขาอาชีพที่สอดคล้องกับอุปนิสัยของผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือก็มีมากมาย เนื่องจากว่าผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนี้ มีขีดความสามารถในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองสูง และมีจิตใจที่อยากช่วยเหลือผู้อื่น ดังนั้นก็อาจจะมีอีกหลากหลายอาชีพที่ไม่ได้เอ่ยไว้ณที่นี้นะคะ ลักษณะและสไตล์การทำงาน เขาต้องการงานที่มีคุณค่า มีความหมาย แรงงานที่สร้างการเจริญเติบโต เป็นคนมีความขยันหมั่นเพียร และกระตือรือร้น แบบเงียบๆ เป็นนักวางแผนที่มีจินตนาการสูง แต่พวกเขายังเป็นคนที่เอาจริงเอาจังกับงานในหน้าที่ จะมีเป้าหมายส่วนตัว และค่อนข้างเป็นคนที่มีระเบียบแบบแผนที่ดี ที่จะทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จ มีความคาดหวังต่อตัวเองที่สูง และบางทีก็คาดหวังในตัวผู้อื่นสูงเช่นกัน ในสถานที่ทำงานจะมองดูเป็นคนที่เงียบ และอาจจะมีความเป็นส่วนตัวสูง แต่ก็ยังดูเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังด้วย แต่ก็เป็นคนที่น่าคบ เพราะว่าเป็นคนที่ง่ายๆ ไม่ชอบพิธีรีตองที่ยุ่งยาก อีกทั้งยังเป็นคนที่มีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมงาน ถ้าหากมีปัญหาใดๆ มาปรึกษา มักจะได้รับคำตอบที่ถูกต้องเสมอ ถ้าถนัดในงานที่ต้องประยุกต์ใช้ในศาสตร์ขององค์ความรู้ต่างๆ เป็นผู้ที่มีความเห็นอกเห็นใจ รู้สึกมีความสุขในการได้ดูแล และช่วยเหลือผู้อื่น เนื่องจากเป็นสัญชาตญาณที่เขามีจิตสัมผัสที่ละเอียด ทำให้เขาอย่างรู้จิตใจของผู้คน ดังนั้นเขาจะสามารถให้คำแนะนำที่เหมาะสมกับทุกคนได้ แต่สำหรับคนอื่นจะอ่านใจผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้นเป็นเรื่องยากมากๆค่ะ เพราะเขามีความลึกลับและซับซ้อนในตัวเอง เขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์ เป็นคนที่สวรรค์ลิขิตเอาไว้ว่าในด้านต่างๆ เขาสามารถเชื่อมโยง เกี่ยวข้อง และการค้นพบความหมายที่ลึกซึ้งของสิ่งต่างๆ เขาจะเป็นคนที่สนใจในทฤษฎี ทั้งแนวคิดในเชิงนามธรรม ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับผู้อื่น และความสัมพันธ์ได้ในภายหลัง และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของการทำงานและอาชีพของผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนะคะ บอกบุญแชนแนลก็หวังว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตส่วนตัวของคุณผู้ฟังได้ค่ะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะ นี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ช่องบอกบุญแชนแนลได้นำมามอบให้กับทุกท่านในวันนี้ แอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่าน ไม่มากก็น้อย ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ หากคุณผู้ฟังชื่นชอบเนื้อหาสาระเกี่ยวกับต้นไม้มงคล ความเชื่อ และสุขภาพ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพ มีความสุขทุกๆท่าน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ